สวัสดีครับวันนี้ซิลล่าพาดูบอล มีข่าวสารวงการฟุตบอลมาฝากเช่นเคยครับ อาร์เซนอลจับเบนไวท์ต่อสัญญายาว ลิเวอร์พูลอาร์เซนอลลุ้นไปด้วยกัน เควินเดอบรอยสตาร์แมนซิตี้เจ็บอีกแล้ว รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามในคลิปนี้ได้เลยครับอาร์เซนอลจับเบนไวท์ต่อสัญญายาวอาร์เซนอลจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศยืนยันจับเบนไวท์กองหลังคนเก่งต่อสัญญาออกไปจนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบแปด พร้อมด้วยเงื่อนไขสามารถขยายสัญญาได้อีกหนึ่งปีอย่างเป็นทางการแล้ว เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา เบนไวท์ก่อนหน้านี้เล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กแต่ช่วงหลังถูกโยกมารับหน้าที่เป็นแบ็กขวาเต็มตัวกลายเป็นนักเตะคนสำคัญของมิเกลอาร์เตต้ากุนซือชาวสเปนหลังทำผลงานได้ดีมาตลอดตั้งแต่ย้ายมาจากไบรตันเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยค่าตัว ห้าสิบ ล้านปอนด์อาร์เตต้ากล่าวถึงการต่อสัญญาของกองหลังวัย ยี่สิบหก ปีเอาไว้ว่า นี่เป็นข่าวดีมากๆที่เบนไวท์กำลังฝากอนาคตไว้กับสโมสรเบนไวท์เป็นนักเตะคนสำคัญสำหรับเราเป็นมืออาชีพชั้นยอดที่มีความคิดแห่งชัยชนะ และเป็นหนึ่งในคนที่เป็นผู้นำโดยเขาเป็นตัวอย่างในทุกๆวัน ความสามารถความมุ่งมั่น และทัศนคติเชิงบวกของเบนไวท์มีความสำคัญมากอีกทั้งเขายังมีบุคลิกและเป็นคนที่ยอดเยี่ยมอีกด้วย เราทุกคนตั้งตารอที่จะร่วมงานกับเขาต่อไปในอีกหลายปีที่กำลังจะมาถึง อาร์เตต้าเผยขณะที่เอดูกาสปาผู้อำนวยการกีฬาของอาร์เซนอลเผยว่า เราดีใจมากที่ได้เซ็นสัญญาระยะยาวฉบับใหม่กับเบนไวท์ได้สำเร็จ ตั้งแต่เขามาร่วมงานกับเราการมีส่วนร่วมและความมุ่งมั่นของเขามีคุณภาพสูงมาก แฟนบอลของเรารักเขาเราก็รักเขาและเราก็หวังว่าจะมีความสุขกับการเล่นของเบนไวท์กับเราต่อไปอีกหลายปี อาร์เซนอล จ้องเซ็นหอกสุดฮอตสปอร์ติ้งลิสบอน อาร์เซนอลสโมสรจ่าฝูงศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ได้กำหนดวิกตอร์เคียวเคเรสกองหน้าคนเก่งของสปอร์ติ้งลิสบอน เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งในการเสริมทัพแดนหน้าของสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้ตามรายงานเชื่อกันว่ามิเกลอาร์เตต้า ผู้จัดการทีมอาร์เซนอลเตรียมลุยตลาดช่วงหน้าร้อนนี้เพื่อหากองหน้าคนใหม่ เนื่องจากกองหน้าตัวเป้าของทีมมีสถิติการทำประตูไม่เป็นที่น่าพอใจนัก โดยสองดาวซันโวสูงสุดของทีมในตอนนี้กลับกลายเป็นสองนักเตะในตำแหน่งปีกอย่างบูกาโยซาก้าที่ทำไปได้ สิบหก ประตูและเรอันโดทรอสซาทำไป สิบเอ็ด ประตูก่อนหน้านี้อาร์เซนอล มีข่าวเชื่อมโยงกับทั้งอีวานโทนี่หัวหอกดาวดังเบรนท์ฟอร์ดและวิกเตอร์โอซิมเฮน ดาวยิงเนื้อหอมจากนาโปลีแต่ล่าสุดฟุตบอลทรานเฟอร์ ดอท คอม ระบุว่า ตอนนี้ไอ้ปืนใหญ่ได้มองเคียวเคเรสเป็นเป้าหมายหลักเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ทีมงานแมวมองของสโมสรจับตาดูฟอร์มสตาร์ทีมชาติสวีเดนวัย ยี่สิบห้า ปีมาตลอดช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมา สำหรับฤดูกาลนี้เคียวเคเลส ซึ่งเพิ่งย้ายมาจากโคเวนทรีซิตี้ เมื่อช่วงซัมเมอร์ปีก่อนโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม โดยลงเล่นให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนไปแล้วรวมทุกรายการ สามสิบเจ็ด นัดทำได้ถึง สามสิบสาม ประตูกับ สิบสอง แอสซิสต์ และถือเป็นหนึ่งกำลังสำคัญที่ช่วยให้สโมสร นำเป็นจ่าฝูงในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกาขณะนี้ ทั้งนี้มีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจ้องที่จะเซ็นสัญญากับเคียวเคเลสด้วยเช่นกัน โดยนักเตะมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ หนึ่งร้อย ล้านยูโร หรือประมาณ สามพันเก้าร้อย ล้านบาท ลิเวอร์พูลอาร์เซนอลลุ้นไปด้วยกัน เควินเดอบรอยสตาร์แมนซิตี้เจ็บอีกแล้ว แมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องเจอกับข่าวร้ายหลังจากเควินเดอบรอยเพลย์เมเกอร์ตัวกลั่นของทีม มีอาการบาดเจ็บที่โคนขาหนีบ ส่งผลให้จะไม่ได้อยู่ในทีมชาติเบลเยียม ชุดลงเล่นเกมกระชับมิตรสองนัด ในช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้ ทีมชาติเบลเยียม กำลังเตรียมความพร้อมก่อนไปทำศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบสุดท้ายที่ประเทศเยอรมนีในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยจะลงเล่นเกมอุ่นเครื่องกับสาธารณรัฐไอร์แลนด์ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม และอังกฤษในวันอังคารที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ โดเมนิโก เตเดสโก เผยถึงอาการบาดเจ็บของเดอบรอยว่า เขาลงเล่นโดยที่มีอาการบาดเจ็บโคนขาหนีบเล็กน้อย ในเกมล่าสุดเมื่อวันพุธ ผมได้คุยกับแพทย์และเควิน เราตัดสินใจว่า มันจะเสี่ยงมากเกิน มันจะดีกว่าที่ให้เขาได้มีเวลาพักฟื้นที่ซิตี้แล้วให้เขาพร้อมสำหรับยูโร สองพันยี่สิบสี่ ก่อนหน้านี้เดอบรอยวัย สามสิบสอง ปี ต้องพลาดลงเล่นในช่วง ห้า เดือนแรกของซีซั่น หลังได้รับบาดเจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขา ก่อนที่จะกลับมาลงสนามได้เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา และทำผลงานได้อย่างสุดยอดทันที ทั้งนี้คาดว่าเดอบรอยจะไม่ได้ลงเล่นให้กับแมนซิตี้ในเกมเอฟเอคัพรอบ แปด ทีมสุดท้าย นัดรับมือนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ในวันเสาร์ที่ สิบหก มีนาคม ก่อนที่จะกลับมามีโปรแกรมหนักหลังผ่านช่วงเบรกพักทีมชาติ ด้วยการต้อนรับปืนใหญ่อาร์เซนอล ในเกมลีกวันอาทิตย์ ในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ ในเวลานี้ แมนซิตี้รั้งอันดับ สาม ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก หลังลงเล่นไปแล้ว ยี่สิบแปด นัด เก็บได้ หกสิบสาม คะแนน ตามอาร์เซนอลและลิเวอร์พูล หนึ่ง คะแนน โดยที่ปืนใหญ่ เป็นจ่าฝูง เพราะมีผลต่างประตูได้เสียดีกว่าหงแดง ทั้งหมดนี้คือข่าวสารวงการฟุตบอลที่เรานำมาฝากในวันนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามในทุกช่องทาง และกดกระดิ่งในช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ได้ผลิตคลิปให้ได้รับชมต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ